大家好สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนไปรู้จักกับจักรพรรดิหญิงเพียงหนึ่งเดียวของประเทศจีน ผู้เป็นตำนานที่ยังคงถูกกล่าวขานมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ นั่นก็คือ อู่เจ๋อเทียนนั่นเองค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมที่จะฟังแล้วนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ อู่เจ๋อเทียนนะคะ เกิดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์เมืองหยางโจวตรงกับปีที่ เจ็ด ของรัชสมัยพระเจ้าถังเกาจู่แห่งราชวงศ์ถัง หรือว่าถังเฉานั่นเองค่ะ ความพิเศษก็คือในปีที่อู่เจ๋อเทียนเกิดเนี่ย ปีนั้นเป็นปีที่มีรื่อฉีหรือว่าสุริยุปราคาเต็มดวง ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่สำคัญที่หลายๆคนเนี่ยเชื่อว่าใครก็ตามนะคะที่เกิดในปีนี้จะต้องมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ภูมิหลังของอู่เจ๋อเทียนเนี่ยพ่อของอู่เจ๋อเทียนนะคะเป็นมู่ฉายชางพ่อค้าไม้มาจากเมืองเหวินสุยมณฑลปิงโจว ส่วนแม่ของอู่เจ๋อเทียนเนี่ยเป็นท่านหญิงมาจากตระกูลหยาง ซึ่งพ่อของอู่เจ๋อเทียนเนี่ยสนิทกับพระเจ้าถังเกาจู่ สมัยที่พระเจ้าถังเกาจู่เนี่ยเป็นแม่ทัพชอบมาพักที่บ้านของตระกูลอู่บ่อยๆ ก็เลยทำให้สนิทกัน หลังจากที่พระเจ้าถังเกาจู่ขึ้นครองราชย์แล้วเนี่ย พระเจ้าถังเกาจู่ก็รู้สึกนึกถึงสหายเก่า นึกถึงบุญคุณเก่าที่เคยให้ที่พักให้ที่อยู่อาศัยกัน ก็เลยแต่งตั้งให้พ่อของอู่เจ๋อเทียนเนี่ยเป็นเสนาบดีอาวุโส และพอพ่อของอู่เจ๋อเทียนนะคะ ได้เจอกับท่านหญิงของตระกูลหยาง ก็เลยตัดสินใจที่จะเจียฮุนหรือว่าแต่งงานนั่นเองค่ะ เพื่อที่จะได้เพิ่มฐานะของตัวเอง และทั้งคู่นะคะก็ได้มีลูกออกมาเป็นอู่เจ๋อเทียนนั่นเองค่ะ หลังจากที่อู่เจ๋อเทียนอายุครบ สิบสี่ ปี ก็ถูกส่งเข้าวังไปเป็นสนมของพระเจ้าถังไท่จง กษัตริย์องค์ที่สองของราชวงศ์ถัง ลูกของถังเกาจู่ แต่ก็ไม่ได้เป็นสนมเอกหรือว่ามีตำแหน่งอะไรที่ใหญ่โต เมื่อพระเจ้าถังไท่จงสวรรคต ตามธรรมเนียมของสมัยนั้นเนี่ย สนมของกษัตริย์ที่สวรรคตจะต้องบวชชีตลอดชีวิต อู่เจ๋อเทียนก็เลยไปบวชอยู่ที่วัดก่านเย่ พอบวชได้สองปี กษัตริย์ถังเกาจงซึ่งเป็นลูกของถังไท่จงเนี่ยเสด็จไปที่วัดก่านเย่พอดี แล้วก็ได้เจอกับแม่ชีอู่เจ๋อเทียน ก็เกิดตกหลุมรักกันขึ้น และเมื่อเรื่องนี้นะคะถึงหูฮองเฮา ฮองเฮาเนี่ยก็อยากที่จะเชิญอู่เจ๋อเทียนเข้ามาในวังค่ะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยพระเจ้าถังเกาจงกำลังหลงใหลสนมคนนึงอยู่ ซึ่งฮองเฮาเนี่ยไม่ชอบสนมคนนี้เลย แต่ไม่รู้เลยว่าอู่เจ๋อเทียนเนี่ยแหละคือคนที่จะเข้ามาเขี่ยทุกคนทิ้งออกไปหมดนะคะ รวมถึงตัวฮองเฮาเองด้วย พออู่เจ๋อเทียนได้กลับเข้ามาในวังอีกครั้งนะคะ แล้วก็ได้สร้างความสัมพันธ์ดีๆในวังไปหมด มีโอกาสได้อยู่ฮ่องเต้เยอะมาก แล้วก็มีลูกกับฮ่องเต้หลายคน แต่กลับกันเนี่ยฮองเฮาไม่มีลูกนะคะ มีแค่หยางจือหรือว่าลูกบุญธรรมที่ชื่อหลี่จงนั่นเองค่ะ ซึ่งตามหลักการแล้วลูกของฮองเฮานะคะ ก็ยังถือว่าเป็นตำแหน่งรัชทายาทอยู่ ดังนั้นถ้าอู่เจ๋อเทียนเนี่ยต้องการที่จะให้ลูกตัวเองนะคะ ขึ้นสู่อำนาจ สิ่งที่อู่เจ๋อเทียนจะต้องทำนะคะ ก็คือการเขี่ยรัชทายาทออกไปให้ได้ โดยวิธีของอู่เจ๋อเทียนเนี่ยก็คือการท้องอีกรอบหนึ่ง แต่คราวนี้นะคะ เป็นท้องของลูกสาว พอคลอดออกมาอยู่ดีๆก็ตายจากไป ซึ่งตอนนี้นะคะ คนที่น่าสงสัยที่สุดเป็นอันดับหนึ่งก็คือฮองเฮา ซึ่งตามประวัติศาสตร์เนี่ยหลายคนนะคะก็จะบอกว่า 武则天 เนี่ยเป็นคนฆ่าลูกของตัวเอง แต่ก็ไม่ได้มีหลักฐานอะไรที่จะมายืนยันนะคะ หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้นะคะ ก็ทำให้พระเจ้าถังเกาจงเนี่ยเชื่อ 武则天 มากๆ เชื่อว่าฮองเฮานะคะเป็นคนไม่ดี ต้องการที่จะปลดฮองเฮา แต่ก็ไม่สามารถปลดได้นะคะ เพราะว่าในสมัยนั้นเนี่ยเป็นการปกครองด้วยระบบขุนนาง จะต้องได้รับการสนับสนุนจากขุนนางก่อน ซึ่ง 武则天 เนี่ยก็ไม่สามารถแต่งตั้งตัวเองขึ้นมาได้ เพราะว่าติดปัญหาอยู่ก็คือขุนนางเนี่ยดูถูกชาติกำเนิดของ 武则天 ค่ะว่าพ่อของนางเนี่ยเป็นพ่อค้า ข้อสองก็คือดูถูกว่า 武则天 เนี่ยเป็นสนมของฮ่องเต้องค์ก่อนแล้วด้วย ไม่สมควรขึ้นมามีอำนาจเลย ก็เลยยังไม่ปลดฮองเฮานะคะ แต่ว่าข่าวลือเนี่ยก็เผยแพร่ออกไปนอกวัง ราชสำนักเนี่ยก็เลยแบ่งออกมาเป็นสองฝ่าย มีทั้งฝ่ายที่เข้าข้างฮองเฮาแล้วก็ฝ่ายที่เข้าข้าง 武则天 ค่ะ ส่วนฮ่องเต้ที่ไม่ได้ปลดฮองเฮาไปนะคะ แต่ก็อยากที่จะปลอบขวัญ 武则天 เนี่ย ก็เลยจะแต่งตั้งตำแหน่งใหม่ให้ 武则天 ซึ่งตำแหน่งสนมที่สูงสุดในสมัยนั้นอ่ะมีทั้งหมดสี่คน ก็คือตำแหน่งเฟย ซึ่งมีตำแหน่งครบอยู่แล้ว แล้วก็แต่ละคนเนี่ยก็ไม่ได้ทำอะไรผิดจะไปปลดเขามันก็ไม่ได้ถูกไหม ฮ่องเต้ก็เลยคิดตำแหน่งขึ้นมาใหม่ให้ 武则天 นั่นก็คือตำแหน่งเฉินเฟย แปลว่าพระสนมแห่งดวงดาวประกายพฤกษ์ ซึ่งดาวประกายพฤกษ์ในสมัยนั้นน่ะเป็นสัญลักษณ์ของฮ่องเต้ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการบอกในๆแล้วว่าสนมคนนี้เป็นสนมคนที่โปรดที่สุด และก็อยากที่จะแต่งตั้งเป็นฮองเฮา จนพระเจ้าถังเกาจงและ 武则天 ป่วยนะคะ แล้วก็เพ้อถึงลูกสาวที่ตายจากไป บวกกับมีข่าวลือออกไปนอกวังนะคะ ว่าฮองเฮาเนี่ยใช้อูชู่หรือว่าไสยศาสตร์ ทำให้ฮ่องเต้ล้มป่วย ตอนแรกเนี่ยฮ่องเต้ก็ไม่เชื่อนะคะ แต่ว่าเพื่อความแน่ใจฮ่องเต้ก็เลยสั่งให้คนเนี่ยไปค้นห้องของฮองเฮา แล้วก็ได้เจอกับของที่ทำคุณไสยจริงๆ ซึ่งเป็นความผิดที่ร้ายแรงมากในวัง ฮ่องเต้นะคะก็เลยไปปรึกษาขุนนางตำแหน่งสูงสุดในวังว่าจะต้องทำยังไงดี ขุนนางคนนี้นะคะก็เลยบอกว่า ตำแหน่งฮองเฮาเนี่ยเป็นตำแหน่งภรรยาของท่าน เรื่องในบ้านของท่าน ท่านจะไปถามคนอื่นทำไม พอพระเจ้าถังเกาจงเนี่ยฟังจบก็เลยบรรลุเลยค่ะ ก็เลยสั่งปลดฮองเฮาให้เป็นสามัญชน แล้วก็ปลดเสนาบดีที่ไม่เห็นด้วยทั้งหมดทิ้งไปค่ะ แล้วก็ได้แต่งตั้ง 武则天 ขึ้นมาเป็นฮองเฮาองค์ถัดไป ซึ่งพอได้ตำแหน่งสูงสุดของผู้หญิงในยุคสมัยนั้นแล้วเนี่ย ก็ยังคงทำงานต่อไปค่ะ สิ่งหนึ่งที่ทำก็คือการขอออกไปว่าราชการพร้อมกับพระเจ้าถังเกาจง โดยให้เหตุผลว่าพระเจ้าถังเกาจงเนี่ยเป็นคนหูเบาเกินไป แล้วก็ชอบมีขุนนางเนี่ยมาเป่าหู 武则天 นะคะ ในฐานะชีจือภรรยาคู่คิดของท่าน ก็เลยจะขอออกไปช่วยว่าราชการเอง จะได้ช่วยกันคิด พระเจ้าถังเกาจงเนี่ยก็เลยทรงอนุญาตค่ะ ทั้งคู่ก็เลยออกว่าราชการคู่กัน โดย 武则天 เนี่ยจะนั่งอยู่ข้างหลังม่านที่อยู่ด้านหลังของราชบัลลังก์ ซึ่งเป็นที่มาของคำว่าว่าราชการหลังม่าน ฉุนเหลียนทิงเจิ้ง การออกว่าราชการของทั้งสองเนี่ยก็เลยทำให้ประชาชนให้ฉายาของทั้งคู่ว่า เออเฉิงแปลว่าสองธีรราช ก็คือเหมือนแบบไม่ได้มีจักรพรรดิเพียงองค์เดียวแต่ว่ามีตั้งสองคน ต่อมานะคะเราจะมีพิธีที่สำคัญของราชสำนักจีนเลยก็คือ พิธีบูชาฟ้าดินค่ะ หรือว่าจี้เทียนอีชื่อ เป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆค่ะ ถ้าฮ่องเต้องค์ไหนจะทำเนี่ย เราจะต้องจัดเครื่องบูชาฟ้าดินใหญ่ แล้วก็เดินทางไปที่ภูเขาไทซาน โดยปกติแล้วเนี่ย คนที่ขึ้นไปอยู่บนบัลลังก์พิธีที่ยอดเขาก็คือโอรสสวรรค์หรือว่าฮ่องเต้องค์เดียวเท่านั้น แต่อูเจอเทียนเนี่ยบอกว่าทำไมล่ะ ในเมื่อผู้ชายเป็นตัวแทนของฟ้า ผู้หญิงเป็นตัวแทนของดิน นี่เป็นพิธีไหว้ฟ้าดิน ข้าก็ควรทำพิธีร่วมกับท่านด้วยสิ ดังนั้นนะคะ พระเจ้าถังเกาจงเนี่ยก็เลยอนุญาตให้ 武则天ร่วมพิทำพิธีด้วย หลังจากนั้นเนี่ย 武则天และพระเจ้าถังเกาจงก็ทำงานดูแลบ้านเมืองคู่กันมาเรื่อยๆค่ะ แต่เรื่องราวเนี่ยก็เปลี่ยนไปเมื่อพระเจ้าถังเกาจงมีอาการป่วยขึ้น ดังนั้น 武则天ก็เลยมีอำนาจในการดูแลราชสำนักแทนพระเจ้าถังเกาจงมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ก็ยังไม่ได้นั่งบนบัลลังก์ค่ะ เพราะว่ายังติดปัญหาสุดท้ายนั่นก็คือเรื่องชาติกำเนิด คนที่จะขึ้นมาเป็นฮ่องเต้เนี่ยจะต้องแซ่หลี่ค่ะ แต่ว่า 武则天เนี่ยเป็นสะใภ้ตระกูลหลี่ ไม่สามารถขึ้นมานั่งบนราชบัลลังก์ได้ แต่อยู่ๆนะคะก็เกิดปาฏิหาริย์ขึ้น อยู่ดีๆเนี่ยมีหินลึกลับโผล่ขึ้นมา บนหินนะคะมีการสลักไว้ว่า พระแม่อันศักดิ์สิทธิ์เสด็จลงมาแล้วจากฟากฟ้า ขอพระองค์จงสืบครองราชสมบัติสืบไป ซึ่ง 武则天เนี่ยก็ปลาบปลื้มกับหินก้อนนี้มากค่ะ ปัญหาต่อมาก็คือความเป็นผู้หญิงของ 武则天ค่ะ ซึ่งในสมัยนั้นนะคะ คนจีนเขาเชื่อเรื่องของขงจื๊อกันมาก ซึ่งขงจื๊อนะคะได้บอกเอาไว้ว่า ผู้หญิงเนี่ยจะต้องเป็นช้างเท้าหลังจะมาทำนู่นทำนี่ทำนั่นไม่ได้ ดังนั้นยุคนี้นะคะ 武则天เนี่ยก็เลยหันไปสนใจทางด้านพระพุทธศาสนามากกว่าค่ะ และ 武则天 นะคะไม่ได้ไหว้พระธรรมดาค่ะ แต่มีการสั่งให้นักปราชญ์ราชบัณฑิตเนี่ยตีความตำราพระพุทธศาสนา จนกระทั่งนะคะ คนเจอตำราเรื่องหนึ่งค่ะบอกว่า พระพุทธเจ้าเคยตรัสกับเฉิน เทวดาองค์หนึ่งว่า พระองค์เนี่ยจะไปเสวยพระชาติเป็นผู้หญิง จะไปปกครองบ้านเมือง ก่อนที่พระองค์นะคะจะกลับมาเกิดเป็นพระพุทธเจ้าในชาติสุดท้ายค่ะ พอ 武则天 เจอตำรานี้นะคะ 武则天 ก็สั่งให้คนนะคะ แปลคัมภีร์นี้อย่างจริงจังค่ะ แล้วก็แจกทั่วทุกที่ ดังนั้นนะคะ ตอนนี้ 武则天 ก็มีเหตุผลในการขึ้นครองราชย์ครบไปหมดแล้วค่ะ ด้วยอำนาจทางการเมืองต่างๆนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ย ราชสำนักนะคะ ก็มาขอร้องให้ 武则天 เนี่ยขึ้นปกครองในฐานะฮ่องเต้ ซึ่งเหตุการณ์นี้นะคะ เกิดขึ้นในคศหกร้อยเก้าสิบค่ะ และสถาปนาราชวงศ์ใหม่ขึ้นมานะคะ ชื่อว่าราชวงศ์อู่โจว และแต่งตั้งให้ตัวเองเนี่ยขึ้นเป็นฮ่องเต้ผู้หญิงคนแรกของจีน แต่เมื่ออายุมากขึ้นนะคะ สุขภาพของ 武则天 เนี่ยก็เริ่มถดถอย ขุนนางทั้งหลายนะคะ ก็เริ่มกดดันให้นางเนี่ยคืนอำนาจให้แก่ราชวงศ์ ในที่สุดปีคศเจ็ดร้อยห้า 武则天 เนี่ยตัดสินใจที่จะสละราชสมบัติ ยอมคืนบัลลังก์ให้กับองค์รัชทายาทแห่งราชวงศ์ถัง นั่นทำให้ราชวงศ์ถังเนี่ยกลับมาปกครองต่อไปตามเดิมค่ะ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของจักรพรรดิหญิงเพียงหนึ่งเดียวของจีนค่ะ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ขอบคุณค่ะ